คลิปนี้คือคลิปที่ผมโดนกด จนป้อมผมเสีย3ทางเลยนะครับ ฝั่งนั้นเขาเสียป้อมกลางไปแค่ป้อมเดียวเลยนะครับ ทุกคนคิดว่าแตก3ทางจะมีโอกาสชนะไหมครับ ช็อตต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมและทั้งทีมเสีย dark กันนะครับ โดยที่ผมเล่นพลาดแบนติใส่เอรันดอร์และผมก็ออกไม่ได้ทำให้ทีมผมต้องถอยกลับไปกันบ้านกันหมด ทุกคนจับตาดูช็อตนี้ไว้ให้ดีนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราฉี่ผักอย่างสวย เก็บไป3เก็บไป4ครับจังหวะนี้แต่มันยังไม่จบครับ มันยังจบไม่ได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฟต์สำคัญนะครับ ที่ทีมผมบวกกันหน้าบ้าน แล้วนั่นแหละครับ ทีมผมชนะไฟต์นี้ ฝั่งนั้นเขาตายไปถึง4ตัวเลยนะครับ แต่ทีมผมก็ยังต้องกลับมากันบ้านอยู่ดี จังหวะนี้นะครับ ผมโดนคิกซี่ยก แล้วผมกด ulti สวนไป ตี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  ผมสับก่อเกิดซื้อลูกแก้วมานะครับ แล้ววิ่งไปยิงต่อ ช็อตนี้ฉี่เราลาด dark ได้ทำให้เราขึ้นบ้านได้ง่ายนะครับช็อตนี้ ซึ่งผม flicker ไป ulti ใส่แวนนะครับช็อตนี้ได้แวนไปอีกหนึ่งตัว แล้วทีมผมก็ขึ้นบ้านเขาได้นะครับ เหลือแค่คิวกอดตัวเดียวนะครับ จังหวะนี้ตีบ้านก่อนตีคนครับ แล้วผมก็ชนะใน fight นี้ครับทุกคน